ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมณสมหมายแตกก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้ 6:30 แล้ว นี่ครับ วันที่5นะครับ วันหยุดคนเยอะแน่นอน ก็ออกมาลุยเช่นเคยนะครับแต่ออกตัวไว้ก่อนผมส่วนมากถ้าเป็นวันหยุดอย่างเงี้ยหรือวันอาทิตย์ผมจะออกแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็แดดร้อนผมก็กลับไปพักผ่อนนะครับเช้าก็ประมาณถึง 11 โมงแล้วก็ออกอีกทีบ่าย 3 4 โมงเย็นนะครับ มาลองดูวันเนี้ยเหยื่อก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาเหมือนเดิม ลุยแต่เช้าช่วงที่ยังไม่สายมากเดี๋ยวคนเยอะ มาลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับไปลุยกัน ลองดูครับ ปกติก็ช่องนี้นะ แดงๆยังไงไม่รู้อะเปลี่ยนบ้าง บอกแล้วปกติก็ช่องนี้ ไม่กี่ไม้นะ 2-3 ไม้ อ้วนดีจัดครับ นี่ ไซส์ก็โอเคเลยครับมีแต่ไซส์สวยๆนะ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเขียวเต็มๆเลย กัดตุ๊บผมลดคันแล้วก็ ส่งไปนิดเดียวครับสายค่อยๆวิ่งก็สวนเลย ก็ได้เรื่องนะครับนี่ครับหมายแหนก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับ คือแหนมันจะไหลไปตามที่เขาสูบน้ำนะครับ มันจะค่อยๆไหล แต่แหนหนาๆก็แหนเยอะๆก็ไม่ค่อยอยู่ครับปลาชอบอยู่อย่างเงี้ย มีที่โล่งหน่อยนึงมีแหนหน่อยๆชอบอยู่แบบนี้ครับ คือแหนแบบเต็มพืชไม่ค่อยมีช่องก็ไม่ค่อยกัด แบบนี้อย่ากัดดีกว่า สำหรับหมายแถวนี้นะ เอาเรื่อง มาแล้วครับ แต้มแรก เจ้ากบไฟเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไฟทุกตัวสื่อโหลด น่าจะเห็นอยู่หรอกเนาะจะบอกเนาะไม่เห็น <laughs> ริม ตี ริมขวาไป 2-3 ไม้ ตีริมซ้ายไม้เดียวเลย นี่ครับไซส์นี้ปลาช่อนไม้แหน กัดเป็นเจ้ากบไฟสีแดงนะครับนี่ ไม้แหนเราก็ค่อยเคาะเคาะตีสุ่มๆไปเรื่อยๆครับสแกนสัก5 เมตร5 เมตร5 เมตรลองสแกนดู แต่ส่วนมากก็จัดแนวเลาะตลิ่งไว้ก่อนอย่างผมตีไปริมขวาผมก็พยายามตีขึ้นหญ้าแล้วก็ลากลงมา ไม่มีอะไรผมก็ ตีไปริมซ้ายนะครับก็รู้เรื่องเลย แทบจะเหยื่อตกลากได้นิดเดียวซัดเลย ครับ เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไฟทุกตัวสื่อโหลด โอ้ย มันเละนะครับ อย่างนี้ดีกว่า เอียง โอ้ยพุ่งมาผมนึกว่าตัวใหญ่ พุ่งมาจากข้างตลิ่งนะ ผมนึกว่าตัวใหญ่ แต่ก็เนี่ยครับกำลัง ไซส์กำลังครับ นี่ กัดเป็นเจ้า กบไฟนะครับสีม่วงแต่เนี้ย เนี่ย ก็ส่วนมากมันจะมีแหนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมที่ลึกหน่อยเพราะว่า เวลาเขาปล่อยน้ำลงแล้วก็ดูดน้ำขึ้นนะมันจะเป็นหลุม เป็นน้ำวนนะครับ แล้วก็ตรงริมสุดมันจะเป็นท่อนะครับ มันจะเป็นน้ำวนมันก็จะลึกกว่าเพื่อนหน่อย แล้วก็ตรงขวามือน่ะ มันจะเป็นเบื้องที่เขาเอาท่อสูบน้ำลงนะครับผมก็เดาว่าปลามันอยู่รอบๆริมมันแหละ ก็มีตัวจริงนี่ใช้งานได้ผล โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับกบไฟแถมไฟทุกตัวสื่อโหลด ปลามากัดอยู่ริมนี้นะเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ ตามกัดอยู่นี่แหละ โอ้ย โอ้ย ลมก็ ริมนี้แหละเดี๋ยวมองไม่เห็น นั่น ไงนั่นไง นั่นไง เดี๋ยวมองไม่เห็นนะเพราะว่า มันในร่มมันมืดๆด้วย ก็เลยซูมกล้องไปก็ นะครับ ใส่ก็กำลังกัดเป็นเจ้ากบไฟสีเขียวนะครับ นี่ นะครับ ก็หมายมีแหนมีหญ้าแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นที่โล่งหน่อยๆนะครับ มันก็น่าโดนอยู่ แต่ลมมากเลยวันนี้ โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ เพราะความโหดแท้ๆ อุ้ย ดันน้ำดันน้ำ ดูด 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 ดูดเลยดูดเลย โอ้ โหปลานายังลงเหลือนะครับ ฝั่งไหนดี อ่ะไม่เป็นไรฝั่งนี้แหละ นี่ครับ ช่อนนา กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับยังมีให้เล่นนะ เดี๋ยวคนเขาจะไม่เชื่ออีก เนี่ยครับ วันที่5นะเดือน12 <laughs> น้ำเนี้ยมันจะแบบ น้ำลงช้าสุดแล้วครับ ผมเห็นว่าน้ำมันลงสวยดีก็เลย แวะ ก็เอาเรื่องเนี่ย โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ โอ้พี่ ไอ้โดว่ะ โอ้โห ลองดูครับข้ามฝั่ง ตีข้ามฝั่งนะครับ ตามมากัด กลางเลยมาดูดกลางเลย นี่ไซส์นี้ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดิ้น กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับ ไซส์นี้ครับช่อนคลองธรรมชาติ ของข้างทาง เดาว่ามันน่าจะกัดเวลาเราตีขึ้นตลิ่งลากลงมันน่าจะกัดตรงนั้นแต่ไม่ใช่ตามมาดูดเนี่ย ตี ไม่พลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไปทุกตัวสื่อโหลด ไม้เดียวรู้เรื่อง เปลี่ยนฝั่งนะครับ เด็ดจริงว่ะ นั่ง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  อุ้ย เต็มเต็ม แดงเถือกเลย เนี่ยครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเทานะแต่ตอนนี้ แดงเถือกเลย <laughs> ก็ตรงนั้นมันเป็นเวิ้งนะมันเป็นเวิ้งเข้าไปสังเกตว่ามันเป็นเวิ้ง ผมตีขึ้นตลิ่งแล้วลากลงดูดตุ๊บเลยไม่ได้กัดรุนแรงนะครับ แค่ดูดแล้วก็ สายวิ่งนะครับ ผมก็ลดคัน สายวิ่งแล้วก็ผมก็สวนคือส่งนั้นไม่ได้หรอกครับปลาแถวเนี้ย เพราะว่าคนตีเยอะ นี่ โห เดี๋ยวลุยต่อเด็ดจริงครับไม้แหน เดี๋ยวลุยต่อครับ จะหมดเวลาก่อนกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ พื้นที่ครับชันมันชัน กัดอยู่ในผักมัน พื้นที่มันลำบากนะครับมันชัน ชันแล้วมันลื่นเลยทีนี้ อ่ะเนี่ยครับ ไซส์ก็พอได้อยู่ครับตัวนี้นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเทานะครับ การเข้ากัดของเจ้าตัวนี้ก็คือรอบแรก ตุ๊บแรกผิดนะครับแล้วก็ ดูด ซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วผมก็สวนเลย ก็เต็มๆนะครับส่วนมากถ้ามันดูด ใต้น้ำอ่ะส่วนมากมันจะเต็มคำนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้งานได้ผล เจ้ากบไฟก็พยายามตีให้ถึงผักลากลงตีถึงผักลากลงนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ ก็โอเคครับหมดเวลาแล้ววันนี้นี่ใกล้จะ6 โมงแล้ว <laughs> ก็ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับวันนี้ผมก็ออกหมายแค่ช่วงเช้ากับ ช่วงเย็นนะครับเย็นก็คือบ่าย 3 กว่าผมถึงออกมา กลับบ้าน 11 โมง ไปพักผ่อนนะครับเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ ลุยทุกหมายนะครับทั้งปลาคลอง ทั้งได้ปลานาด้วยนะครับวันนี้ผลงานเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา ก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับ ก็มี พลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของการตกปลานะครับก็มีพลาดมีได้ มีหลุดธรรมดานะครับ ส่วนมาก พอน้ำมันเริ่มรวมมันก็จะมีแหนอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ย แหนมจะเยอะนะครับปีนี้ผมรู้สึกว่าแหนมจะเยอะนะ ไปคลองไหนก็มีแต่แหนก็ ค่อยเคาะเขย่าเอา ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับสมหมายแตกสำหรับคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ